เศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งเรามองไว้โต ติดลบหนึ่งนะครับ ไตรมาสที่สองเนี่ยเรามองว่าโตศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าครึ่งปีแรกเศรษฐกิจอาจจะโตประมาณลบจุดห้าถึงศูนย์ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า ทิศทางการเมืองยังไม่นิ่งเนี่ยครึ่งปีหลังเศรษฐกิจไทยอาจจะมีการเติบโตที่ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้นะครับตัวเศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายนะครับอาจจะโตแค่สามแค่สี่ถ้าการเมืองไม่นิ่งแต่ตอนนี้เรามองว่าเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังจะโตได้ห้าภายใต้รัฐบาลที่จะกลับมานะครับทำให้ทั้งปีเนี่ยเรามองว่า สองจุดห้า แต่ถ้าการเมืองไม่นิ่งรัฐบาลยังไม่ได้มีจัดตั้งชัดเจนนะครับงบประมาณไม่เดินนะครับแนวนโยบายใหม่ไม่มาเนี่ยและก็ความวุ่นวายทางการเมืองยังคงเกิดขึ้นเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะชะลอการท่องเที่ยวและอาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นโตใกล้เคียงศูนย์หรือติดลบได้ง่าย นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความกังวลและสิ่งที่เราค่อนข้างกังวลสูงเพราะว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนั้นอิงกับการเมืองค่อนข้างมากและต่ำสุดในรอบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเดือนโดยเฉพาะยิ่งก็คือ ในการมองอนาคตมองเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้าหกเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับหรือตลอดจนครึ่งปีหลังเขามองในมุมมองต่ำสุดในรอบสิบห้าปีสามเดือนนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสามเดือนซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไปใกล้เคียงกับสถานการณ์วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนั่นหมายความว่าคนมองอนาคตเศรษฐกิจไทยไม่สดใสทั้งแผงและจะเป็นตัวกดดันให้คนบริโภคน้อยนะครับ